ช่ไหมคะ Donnapa ก็เช่นกัน ก็มีความรู้สึกว่าอาชีพตัวแทนเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราอ่ะต้องเดินเข้าหาลูกค้า มันไม่เหมือนอาชีพเดิมของเราที่เป็นพนักงานนวด ลูกค้าเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเรา งานนวดเนี่ย ลูกค้าเข้ามานวดกับเราติดใจแล้วบุ๊ก ถูกไหมคะ แต่งานประกัน เรามีแค่กระดาษอะเรามีแค่ความฝันนะเรามีแค่บอกเขาว่าทำตัวนี้จะได้เท่านี้ แต่มันไม่มีการแบบทดลองใช้ หรือทดลองทำหรือเห็นประโยชน์จริงๆตามที่เราพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพตัวแทนประกันคุณต้องขายตัวแทน คำว่าขายตัวแทนคือ ลูกค้าเราอะขายอะไรลูกค้าก็ซื้อ เคยเจอคำนี้ใช่ไหมคะ โปรไฟล์คุณต้องดี เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน เป็นที่น่าเชื่อถือเอางี้ดีกว่า แต่โปรไฟล์ Donnapa คือจบมสามอาชีพนวด ก็ขายตัวเองไม่ผ่านละ และ ขายแบบประกัน เมื่อขายแบบประกันเนี่ย ลูกค้าจะถามว่าทำแล้วได้อะไร เขาทำแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไร คุ้มทุนไหม ขาดทุนหรือกำไร แต่ nature ของประกันมันไม่มีขาดทุนหรือกำไร หรือคุณค่าของประกันอย่างนี้ดีกว่า มันคือการที่ทำไว้เพื่อ คุ้มครองความเสี่ยง รับมือกับความเสี่ยง อย่างเช่นที่เราทำประกันรถยนต์ เราก็คงไม่คิดว่าอยากจะให้รถยนต์ชนถูกไหมคะ เพราะถ้าจะให้คุ้มทุนคุณต้องชนหนักๆ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อประกันคุณอยากคุ้มทุน คุณซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณต้องตายเลย ซึ่งก็คงไม่มีลูกค้าคนไหนอยากตาย แล้วเราเป็นตัวแทนเราก็คงพูดแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เจอปัญหา ทุกครั้งที่เราคิดจะขายคิดจะทำเราเจอคำปฏิเสธเราก็ท้อ แต่ด้วยความที่ แรงบันดาลใจในการที่จะต้องไปให้ถึงเป้าหมายคือค่าเทอมลูกเนี่ย คือลูกถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ขีดไฟ เราต้องหาแรงบันดาลใจจากคนที่เรารัก หรือคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง เพราะกับตัวเองมันมีเหตุผลโปรเทคตัวเองได้ไงคะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเราจะเอาเหตุผลไหนๆให้เขาก็ไม่ได้นอกจากต้องสำเร็จเท่านั้น ก็มีความรู้สึกว่ามันจะต้องได้ค่าเทอมลูกอ่ะไม่เกินอ่าเมษาไม่เกินพฤษภา ช่วงที่ออกรหัสตัวแทนมา น่าจะเป็นช่วงธันมีนาคมค่ะ รอรหัสตัวแทนที่จะออกหลังจากสอบเสร็จ เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมาก เพราะเรายังต้องทำงาน full time อยู่คืองานนวด หลังจากนวดลูกค้าเสร็จปั๊บต้องหยิบโทรศัพท์ทันที เพราะหัวหน้าอยู่ตราด ตัวเองอยู่กรุงเทพ การที่จะเรียนรู้แบบประกันต้องเรียนรู้ผ่านทางไลน์หรือโทรศัพท์เท่านั้น แบบประกันก็มีมากมายหลายแบบหัวหน้าก็เลือกมาให้แบบแต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้น และในการที่เราลองสอบถามคนใกล้ชิดคนข้างตัวหรือลูกค้าเราที่เราคิดว่าเป็นผู้มุ่งหวังเนี่ยในเรื่องประกัน ทุกคนมีครบหมดแล้ว ประกันสุขภาพสะสมทรัพย์ แต่ในปี หกสิบ นั้นแบบประกันที่มาแรงอีกแบบหนึ่งคือ Unit Link เป็นการซื้อประกันแล้วควบกับการลงทุน แต่เราขายไม่ได้ เพราะเราเรียนแค่มสามนะคะ หัวหน้าก็ถามว่าคือแบบประกันอย่างเงี้ยถ้าจะให้แบบถี่ถ้วนรู้หมดเลยว่าประโยชน์มันคืออะไรบ้างทำไมต้องทำประกันแบบนี้เราต้องใช้เวลาศึกษาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นหนูขอเลือกแบบเดียวก่อนได้ไหม มันมีแบบไหนที่ยังไม่มีคนขาย พี่หัวหน้าบอกมีแบบเดียวคือ ซี ไอ Super Care ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปี หกสิบ เราก็ถามว่าแบบประกันแบบนี้มันมีข้อดีอะไร เพราะเราเพิ่งเข้ามาเราไม่รู้เรื่องประกัน แต่ถ้าถามเรื่องนวดเนี่ยโอเคตอบได้ พี่เขาก็บอกว่ามันเป็นประกันโรคร้ายแรงที่ควบคู่ไปกับการคุ้มครองกรณีเสียชีวิต แต่แล้วแต่ว่าข้อใดข้อหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะแบบนี้น่าสนใจ ก็เอามานั่งศึกษาแบบว่าถ้าเขาซื้อประกันแบบนี้ ข้อดีมีอะไรบ้าง แบบประกันเดิมที่เขาบอกเขามีอยู่แล้ว ไอ้คุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ย ข้อดีมันคืออะไร ข้อเสียมันคืออะไร เราก็ไปเทียบให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะ อุ้ยคล่องแล้ว ฝึกขายหน้ากระจกทุกวันเลย ยังไม่ได้ขายจริงนะคะ นี่คือฝึกขายอย่างเดียว คือฝึกพูด ฝึกดูแววตาตัวเอง ฝึกดูน้ำเสียงว่า ถ้าเราคุยกับเขาเนี่ย เขาจะเห็นด้วยไหม พอเสร็จช่ำชองละ โทรคุยให้พี่หัวหน้าฟัง ก็เหมือนพี่หัวหน้าเป็นลูกค้า พี่เขาก็บอกโอเค เลย ลุย แต่ไม่รู้จะขายใคร เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าการจะขายประกันครั้งแรกคนแรก แล้วให้มันเป็น